นิวข่าวด่วนในช่วงนี้ครับจะพาไปติดตามบรรยากาศนะครับหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันของมหาเถรสมาคมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาเพื่อพิจารณาว่าพระธรรมชโยมีความผิดทางพระธรรมวินัยหรือไม่และได้รับโทษอย่างไรบ้างติดตามได้เลยครับ
จะโดนฟ้องแล้วก็ได้นะครับ แต่ท่านเนี่ย ในคดีอาญาเนี่ยว่ายังไม่ได้ตัวการฟ้องก็ยังทำไม่ได้อันนี้ในทางโลกนะครับ ในทางธรรมหรือในทางสงฆ์เนี่ยก็พศจะรวบรวมส่งให้เจ้าคณะปกครองใหญ่ก็คือเจ้าคณะหนกลางเนี่ยนะครับดำเนินการตามกฎ 21 ครับในทางธรรมขั้นตอนนี้เป็นแค่ขั้นตอนร้องเรียนครับนะครับพอทราบนะครับ เริ่มพูดง่ายๆเป็นแค่ร้องเป็นจุดเริ่มต้นที่จุดที่1ครับ
ท่านคะมีคำถามจากทางบ้านฝากถามมาว่าค่ะถ้าสมมุติว่า คือกรณีทั่วไปที่แบบพระหรือว่าเล่นการพนันหรือว่าดื่มเหล้านี้สามารถจับสึกได้เลยเพราะว่าเราเห็นก็เป็นความผิด
ท่านยอมเขายอม
แต่ถ้าเป็นกรณีนี้เรายังต้องเข้าสู่กระบวนการนับ1 2 3มันจะต้องใช้เวลานานเป็นไปได้ไหมว่า
เขาก็เข้ากระบวนการ
อาจจะเป็นการสึกแบบ คืออย่างที่กรณีที่พระนอกรีตที่เคยเห็นผ่านมาเนี่ยค่ะ
ครับก็ปกติแล้วกรณีพระภิกษุสงฆ์ละเมิดพระธรรมวินัยไม่ว่าจะกินเหล้าเมายาหรือว่า อะไรแล้วแต่ก็เราก็ใช้กฎ21นี่ฮะเจ้าอาวาสเข้าไปดำเนินการสอบสวนต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะยอมเพราะ จนด้วยหลักฐานส่วนใหญ่จะยอมแต่ว่าขณะนี้ยังไม่พบท่านธรรมชโยนะฮะ เราก็ต้องมีการดำเนินการเหมือนกันนะดำเนินการเหมือนกันก็มีการขอข้อมูลหลักฐานเหมือนกันแต่บางรูปเราที่เห็นว่าทำไมพระชาวบ้านธรรมดาถึงได้เร็วเนี่ยก็เพราะว่า เขายอมลาสิกขาไปนะครับหรือสั่งให้สึก นะครับ อย่างนี้เราอย่างพระบิณฑบาต ขายของบิณฑบาตหรือบิณฑบาตเกินเวลาละเมิดพระธรรมเป็นอาจินเนี่ยเจ้าคณะผู้ปกครองก็ดำเนินการตามกฎ21นี้แหละ ซึ่งพระท่านก็ยอมสึกสาลาเพศออกไปเองนะครับ ก็ง่ายสำหรับพระธรรมดานะครับ
หมายความว่าคือถ้าเราไม่เจอตัวเราก็จะไม่สามารถ ทางสมาคมนี้ก็จะไม่สามารถสึกได้ก็ยังจะอยู่ใน
ไม่ฮะเราก็ดำเนินการตามกฎนี่นะฮะ คือหมายความว่าเราก็ต้อง ให้ ผู้ปกครองสงฆ์พิจารณาตามหลักฐานมีการดำเนินการตามระเบียบนี้ ไปโดยฝ่ายเดียวถ้าเกิดไม่มาชี้แจงก็ดำเนินการโดยฝ่ายเดียวนะครับ
ครับอย่างที่กราบเรียนเมื่อกี้นี้ครับว่ากฎ 21 เนี่ย ทำได้ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับ ถ้าไม่มาชี้แจง นั่นก็คือท่านสละสิทธิ์ก็ดำเนินการไปฝ่ายเดียวพยานหลักฐานถึงนะครับก็ดำเนินการลง ตามพระธรรมวินัยได้เลยครับ
กรณีนี้ไม่มาภาย
อะไรนะครับ
สั่งมาได้
ใช่
ครับครับ
ภายในกี่วันคะท่านถ้าสมมติว่าหลังจากกระบวนการนี้เริ่มต้น ท่านไม่มาแสดงตน
มันไม่เหมือนคดีอาญานะ
ได้กลับเรียนแล้วใช่ไหมครับในทางโลกเนี่ย คดีอาญาต้องมีตัวจึงฟ้องได้ ไม่ว่าโดยอัยการฟ้องหรือโจทก์ ฟ้องแล้วก็มีการเรียกมานะครับโจทก์ที่เป็นเอกชนฟ้องเรียกมาใช่ไหมครับถึงจะดำเนินการ พิจารณาได้แต่ในทางพระธรรมวินัยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่อาญา เพราะฉะนั้นเนี่ยในกฎ21เนี่ยจึงเขียนไว้2อย่างหลัก ท่านจะต้องมีตัวและให้ท่านแจ้งให้ท่านทราบและเพื่อแก้ตัวหรือจะรับหรือไม่รับและแก้ตัวอย่างไรมีข้อพยานฐานใดแต่ถ้าไม่ได้ตัว ก็ดำเนินการไปฝ่ายเดียวตามพยานฐานได้นะครับ
แต่อันนี้ตามขั้นตอนถ้า มันจะต้องมีการส่งคำสั่งแจ้งเรื่องตั้งแต่ท่านเจ้าคณะหนกลางจนกว่าจะไปถึงเจ้าอาวาสเลยหรือเปล่าคะมันซึ่งมันจะช้าไหม
ไม่ช้าไม่ช้า
ก็ ในสถานการณ์แบบนี้ช้าไม่ได้ครับ สถานการณ์แบบนี้ช้าไม่ได้
ครับ
โอย
ท่านก็คงต้องรีบแล้วครับนะครับ
โอเคนะคะโอเคนะคะค่ะ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ได้จ้า
เดี๋ยวรับเอกสารไปเลยนะครับถ้าท่านยังไม่ได้นะครับได้ยังครับ
นายออกมา ขอทาง พี่นเรศให้นายออก
นั่นก็คือบรรยากาศสดๆนะครับของการประชุมนะครับระหว่างมหาเถรสมาคมร่วมกับทางด้านของสำนักงานพระพุทธศาสนาซึ่งล่าสุดก็ระบุออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่ายังไม่มีการระบุโทษที่ชัดเจนแต่อย่างใดหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราจะรายงานให้ทราบต่อไปช่วงนี้กลับไปติดตามรายการปกติของทางสถานีครับ